สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมอยู่ช่องเซเรียน แล้วอยู่กับการรีวิวการ์ดการ์ดครับผมนะและครั้งนี้เราจะมารีวิวชุด พี จี ที วี ที ศูนย์แปด ผมนะ Trial Deck ของ Bermuda Triangle เองครับผมนะแล้วจะดูการ์ดสมน้องกล่องเลยดีกว่าผมนะว่าเป็นการ์ดอะไร โอเคผมนะ อันนี้เป็นเกียร์ศูนย์ครับผมนะได้เป็นตัวเริ่มหนึ่ง ก็เป็นฟีน่าผมนะดูไรทับจุดการ์ดหนึ่งใบ ครับผมนะ เอาจากใบแรกเลยครับผมนะ ก็เป็นเกียร์สองผมหน้ากล่องนั่นเองผมนะ ช็อกเลิฟฮาร์ดเซเต้ผมนะ สกิลแรกของผมนะคอนบนมือผมนะการ์ดนี้สามารถถูก call หน้าเกียร์หนึ่งได้ผมนะ ก็ยูสอง auto เป็นการรายการลงสนามดูการ์ดวัสดุของกองการ์ดคูณหนึ่งใบ call การ์ดไปนี้ลงช่อง rear guard หรือเข้า soul ความสามารถนี้ใช้ได้ จากการ์ดที่มีชื่อเดียวกันผมนะ turn หนึ่งครั้งเท่านั้นมาสองใบนะผมนะกิฟฟอสนะผมนะ ฟูฟูแอปพิวฟาโรรุ สกิลคอนช่อง Vanguard ผมนะ ถ้าคุณเคยทำการ call rear guard ใน turn นี้อินนี่บวกพลัง ห้าพัน ก็อีสอง active ช่อง Vanguard หนึ่งครั้ง turn counter blast หนึ่งอินนี่บวกพลัง หนึ่งหมื่นห้าพันจนจบ turn ถ้าคุณมี rear guard ห้าใบจั่วการ์ดหนึ่งใบก็ให้มา สามใบผมนะ เอฟฟูเพลเยอร์อาร์มี่ คิว auto ผมนะช่อง Vanguard rear guard เมื่อนี้โจมตี Vanguard ถ้าคุณมี rear guard ห้าใบอยู่นี่พลังบวก หนึ่งหมื่นห้าพันจนจบการต่อสู้ ก็ให้มาสี่ใบผม Healing High ริมูรุ นะ สี่ใบ เข้าชิวเบตเตอร์เอเนส คิว auto ช่อง rear guard ลงสนามระบาดหนึ่งสบาดหนึ่ง มีพลังบวก ห้าพันจนจบ turn ถ้าคุณทำการ call rear guard ใน turn นี้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็ให้มาสี่ใบครับ Anybody Like Lati คิว auto ช่อง rear guard ลงสนาม ยืดใบอื่นคุณหนึ่งใบแล้วพลังบวกพันจนจบ turn ผมนะให้มาสี่ใบ Special Message Aurora คิว auto ช่อง Vanguard rear guard ลงสนามจั่วการ์ดหนึ่งใบทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบความสามารถนี้ใช้การ์ด จากที่มีชื่อเดียวกันได้ turn หนึ่งครั้ง ถูกไหมให้มาสี่ใบ Hard Lily คิว auto ผมนะ พิทักษ์ ก็เป็นคอนผมนะลงสนามทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบแล้วก็จะติดของคุณหนึ่งใบไม่ถูกคิดช่วงการสู้ สี่ใบ Best of Best Isabella กิออโต้ ช่องเรียกาศลงสนามโซบัสสอง เรียใบอื่นของคุณสองใบบวกพลังห้าพันจบเทิร์น ถ้าคุณมีการห้าใบจั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็ให้มาสี่ใบผมเพียวกิฟเตอร์อาริเช่ เมื่อถูกระทับจั่วการ์ดหนึ่งใบ คิติคอลทิกเกอร์ผมนะ และเลือกใช้พาชู สี่ใบ ผมนะ คิติคอลทิกเกอร์ เลเวอร์โฮปลีน่า สี่ใบ ดอทิกเกอร์ จอยฟูลอราคัส อิลูมะ สี่ใบ เป็นฮิวทิกเกอร์ แฮนด์เมดเลเวอร์ เรน่า สี่ใบ แล้วก็จะมีคิดฟอสผมนะสี่ใบ แล้วก็มีลายหนึ่งเป็น ของ โชเลิฟฮาร์ดผมนะเพียซี่เองผมนะ แล้วก็จะมีการรีพินให้ผมนะก็เป็นเพอร์เฟกการ์ดของรอยัลแล้วก็ลิงจ็อกเกอร์ผมนะ ของรอยัลก็จะเป็นผมนะแฟชชิ่งกิวไนท์อีโซผมนะ แล้วก็ของลิงจ็อกเกอร์ก็จะเป็นซาเวเดอร์แห่งกำแพงโปรเมเทียมเองผมนะ นี่ก็คือการรีวิว การ์ดทั้งหมดในชุดของ วี ที วี ที ดี ศูนย์แปด เองผมนะไทเด็กของโมเมด้าทังเกิลเองครับผมนะ เสียงอะไรที่เท่านี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามผมเพื่อเป็นใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับ การรีวิวในครั้งนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ